ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้
10 ข้อควรปฏิบัติในการมาเที่ยวชมสวนสัตว์ 1. ห้ามนำสัตว์ เช่น สุนัข แมว นก งู หรือสัตว์อื่น ๆ เข้ามาในสวนสัตว์ 2. ห้ามนำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสัตว์เข้ามาในสวนสัตว์ เช่น ลูกโป่ง ประทัด ดอกไม้ไฟ เป็นต้น 3. ห้ามให้อาหารที่เป็นอันตรายแก่สัตว์ตามส่วนจัดแสดงต่างๆ เช่น ผลไม้ดอง ขนมขบเคี้ยว ทอฟฟี่ เป็นต้น 4. ห้ามแหย่รังแกสัตว์ เช่น ใช้นิ้วแหย่หรือดึงขนสัตว์ ดึงนิ้วลิง ชะนี ใช้ไม้แหย่สัตว์ ใช้ก้อนหินปาจระเข้ กวาง หรือสัตว์อื่น ๆ 5. ห้ามหลอกล่อสัตว์ที่เป็นอันตราย เช่น อุ้มเด็กยื่นหลอกล่อฮิปโปโปเตมัส หรือเสือ สิงโต เป็นต้น 6. ห้ามปีนหรือกระโดดข้ามรั้วเข้าไปในส่วนจัดแสดงสัตว์ 7. ควรยืนดูสัตว์นอกรั้วหรือในเขตที่สวนสัตว์จัดเอาไว้ให้ 8. ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมต่อสัตว์ เช่น ถ่มน้ำลาย และไม่ส่งเสียงดังในส่วนจัดแสดงสัตว์ อันอาจทำให้สัตว์ตื่นตระหนกใจเป็นอันตรายได้ 9. ห้ามให้สิ่งที่เป็นอันตรายแก่สัตว์ เช่น ถุงพลาสติก ลูกโป่ง ไม้เสียบลูกชิ้น ลูกปิงปอง รองเท้า เป็นต้น 10. ห้ามปล่อยเด็กเดินดูสัตว์คนเดียว ผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่อยู่ในสวนสัตว์ เที่ยวสวนสัตว์ สนุกสุขใจ สะอาดปลอดภัย ไปได้ทุกวัน ไปกันที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ